หมาหมู่นะหมาหมู่
どこへ行きやが
มันหายไปไหนนะ ฮะ บุกมาแล้ว
やはず
ถ้าฟันปลายดาบวิญญาณ เจ็บเจ็บ <laughs> เป้าหมายของพวกเราคือสุด เอาละได้เวลาทานอาหารแล้วจ้าสุดจ๋าเอาไปกิน นี่ ปล่อยกระแสไฟ <laughs> บิ๊กมัมเจอซุด เจอพลังซุดไปนะ ล่วงแล้วจบ นี่โรบิน <laughs> มาแล้วชอปเปอร์กับแฟรงกี้โชกุนซูเปอร์ รับได้นะ พวกแก ตอนนี้แหละ เราลุยเลย สามประสาน มัดยางยืดเดวิลจัม มหา 3,000 เจ้าหมวกฟาง คอสไตมหา 1,000 โล พญาราชสี บาซูก้า เจอสามภาษานะ เดวิลจัมนะ มหา 3,000 โลไว้ เดี้ยง กรีดนะตกหน้าผาไปเลยบิ๊กมัม นี่
A B C D Z. The single skrrr pa pa ka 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 skrr pa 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 and a pa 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 pum skia. ピンポーン。
สวัสดีครับวันนี้ผม OtakuTV เช่นเคยฮะโอเควันนี้อยู่ผมวันพีซ104นะฮะกับวันพีซนะก็อยู่ part สุดท้ายนะเปิดประเทศวาโนะคุนีนะศึกสุดท้ายที่โอนิงาชิมะนะฮะโอเคจะเป็นไงก็มารับชมเลยฮะสำหรับใครที่รับดูคลิปนี้อยู่นะฝากเพื่อนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับฝากเพื่อนช่วยกดไลค์ด้วยให้ด้วยนะครับโอเคไงก็มารับชมเลยเย้ นี่ก็ความยากระดับ10นะ <coughs> ก็จะเปิดแบบให้เล่นเกือบทุกตัวเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเล่นตัวหลักก่อนแล้วกันนะลูฟี่นี่เอง เพราะว่าเก่งสุดแล้วล่ะ <laughs> ในตัวของผม มา โหลดสักครู่นะนี่ก็ นี่แจ็ค
ビッグマム海賊団の本体どうする？
นี่ทับ เอาไงล่ะ
いや、
บุกเลยไหม
まだ。
ยังไม่ถึงเวลา
麦わら、
อันนี้ก็แจ็คก็วางแผนนะ
ビッグマム、
ตามจริงเรื่องจริงก็คือไคโดกับบิ๊กมัมร่วมมือนะแต่ในนี้แม่งแบ่งพรรคแบ่งพวกกันแล้ว
これ以上。
แล้วก็มีตามจริงชีสไม่ได้มาแจมนะ แต่อยู่ชีสแม่งโผล่มาเกาะนี้เฉยเลยผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ในเรื่องของมัน
麦わらとビッグマムがやり合ってるうちにカイドウの寝首をかけ、
ระหว่างที่หมวกฟางกับบิ๊กมัมสู้กันนะ ไป เด็ดหัวไคโดตอนนี้ซะ
これであいつも
แค่ว่านั่นก็จบแล้ว นี่
任せてくれ。よし。
ชีสวางแผนมานะ
ルフィ
ลูฟี่กับคิดก็ไม่ไหวนะตอนนี้
黒ひげ。
เจอหวดไปทีหนึ่งนะ
俺はビッグマムをな。
แล้วก็ได้ชาโบมาช่วยไว้
麦わらの一味。来たか。
แต่นี่ สเปโร่ก็มาล่าตัวนะกองทัพบิ๊กมัม
戦闘準備だ。
มาแล้วโมโมสเกะ
心配ご
<coughs> นี่เดี้ยงทั้งคู่เลยนะ ไอ้เดทไอ้ด้วนคิด <laughs> โซโลมานี่รับกีกี้นะโซโล บุ๊กก็เริ่มไม่ไหวแล้ว แครอทก็ไม่ไหวนะ คาเวนดิสก็มา นี่สเปโร่ แม่งเหมาะเป็นตัวร้ายจริง
覚まさねえのか。
ยังไม่ฟื้นอีกเหรอจงฟัง เบนี่เบหมายเลขหนึ่งของลูฟี่นะ
ルフィ。
<laughs> ตื่นยังลูฟี่ คีมอนกูแม่งมันมาช่วยเลยเห็นที่ตัวที่หมายยืนมอง
モモの助様、
ฮานุสเกะ
外に出ては危のうございます。
ออกมาข้างนอกมันอันตรายนะครับ
もか。
โมโม่ล่ะ
もうよい。
พอเถอะลูฟี่ยอมแพ้เถอะ
もうよいのだ、ルフィ。こうじゃんじよ。皆もあんなに傷ついておる。
พวกเจ้าทุกคนบาดเจ็บกันไปหมดแล้ว
拙者は
ข้าเห็น
耐えられぬ。
ทนเห็นไม่ได้
誰かが死ぬのは
ข้าอยากเห็นใครไม่อยากเห็นใครตายอีกแล้ว
もう見とうない。
เฮ้อ อ่อนแอซะจริง นี่ลูฟี่ได้บัฟไหม นี่แขนยาวแม่นาคดึงไป
大将がよ、
คนเป็นผู้นำอ่ะ
そんな顔すんじゃね
เขาไม่ทำหน้าแบบนั้นหรอกเว้ย
え。悪いな、
โทษทีนะ
不安にさせちまった。
ที่ทำให้กังวลไปก็สัญญากันแล้วนี่เดี๋ยวฉันจะไปถล่มพวกนั้นเอง ไอ้โลนเอ้ย
約束だもんな。今あいつらをぶっ飛ばしてくるからよ。
เดี๋ยวฉันไปถล่มเจ้าพวกนั้นเองล่ะ ลูฟี่ฟื้นละคิดก็ต้องตามนะ เปิดศึกวาโนะคุนี้ศึกสุดท้าย
俺は死なねえし、
ฉันจะไม่ตายและพวกพ้องของฉัน
俺の仲間も
ก็เหมือนกัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครตายอีกแล้ว
誰も死なせねえ。
ของขึ้นนี่ไอ้หนอนไก่บาโทลูโนกูตัวเปิดนะนี่ <laughs> พลังมึงก็โกงนี่ไง นี่ชอปเปอร์ร่างกวางเรนเดียร์ มาแล้วลูฟี่ โอเค นี่คิดหายตัวได้ลุ่มนี่ ไอเสือรอนะอย่างเท่ ชัมเบิลให้ชัมเบิลเป็นท่าที่เท่สุดแล้วมั้ง เปิดสงครามนะ
ご覧くだされ、
โปรดดูไว้เถอะนะท่านโมโมสุเกะ
桃之助様。仲間のために立ち上がり、
ผู้ที่ลุกขึ้นพวกพ้องและต่อสู้เพื่อ
仲間を守るために戦う者。
พวกพ้องเขา
それが、
นั่นแหละ เขาคนนั้นแหละ
それこそが。
คือใครอะ
海賊。
เจ้าแห่งโจรสลัดไงล่ะไอ้บื้อ มาแล้ว
行くぞ。
ทุกลุยเลยเจ้าพวกบ้า เปิดฉากแล้วลูฟี่โอ้ ซูเปอร์แฟรงกี้
ルフィ、もう戦えるか？
ลูฟี่ ยังสู้ไหวไหม ชาโบไม่เป็นไรแล้วขอบใจนะ
ありがとな。
มาอาละวาดกันเลย นี่ต่อยอะ ลูฟี่เนี่ยผมอัพเต็มนะก็จะต่อยแรงหน่อย
やっと出てきたな。
โอเค
麦わら。
นี่กี่กันบาทาไร้เงา โอเคครับถ้าติดสถานะมึนนะเราก็จะต่อยแรงขึ้น เล่นฮอกไป เราเคลียร์นะ กองทัพมันช่างใหญ่ซะเหลือเกินเปิดเกต เราเคลียร์นะตรงนี้โอ้ยโผล่มาจากไหนวะเนี่ยเต็มเลย
懸賞金が何億だろうが関係ねえ。
นี่เอลิเพนกัน บาซูก้า
かけて戦うべ。
นี่
麦わら傘下の
พวกโจรสลัดอะ อิทธิพลของหมวกฟางเลย
俺の目的は麦わら一人。
ตอนของฉันไม่แค่หมวกฟางอย่ามาขวาง คาตาคุริบุกมา เกียร์3นี่พุ่งไป อ้าวลูฟี่บูเล่มาก๊อปปี้ลูฟี่นะ ถ้าทำอย่างไรดีถึงทำตัวตามผู้ที่ลูฟี่หวังไว้เนี่ย บูเล่ก็ไม่เท่าไหร่นะตอนนี้ เจอลูฟี่อัพเต็มหน่อยฮะชิวๆเอาละ
俺たちも行こう。
พวกเราก็ไปเถอะ
ルフィを邪魔する奴らを倒すぞ。
จัดการผู้ที่ขวางทางลูฟี่กันชาโบฮะ ชาโบเก่าฮะ เราก็เคลียร์นะนี่มันต้องมาขวางพี่เคลียร์ได้คิดนะตัวปลอมนี่มันน่ารำคาญจริงรีบจัดการให้เสร็จ
進むぜ。
เราไปต่อเถอะ ได้แล้วหัวหยัก นี่อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวเคลียร์นะ
俺は奴を
เคลียร์ลูกน้องบิ๊กมัม
頼んだぜ、バージェス。
เดี๋ยวเราไปสู้บิ๊กมัมต่อนะ อันนี้เราต้องเคลียร์2ตัวนะมันจะมีบอส2ตัวในด่านนี้ไคโดกับบิ๊กมัม
高みの見物といくか。
แต่ทางไคโดยังปิดอยู่นะเราต้องเคลียร์บิ๊กมัมก่อน อยู่ไหนวะบิ๊กมัม นี่คาตาคุริโผล่มาแล้ว แม็กล้างตา บาทาไร้เงา
気は済んだ。
เจอเกียร์ซีหน่อยสเน็กแมน ตัดสินกันคาตาคุริ เจอสเน็กแมนหน่อยนี่ต่อยอะ นี่คอมโบอัลบั้ม ต่อยไปต่อยไปต่อยไป
お前を倒す。
คาตาคุริไม่เท่าไหร่เนี่ย โดนจับมา
仲間のためだ。
หนุ่มเปิดเกตแล้วคาตาคุริ ขอใช้ท่าน้อย
楽にしてやる。
ปืนใหญ่ราชา
今度こそ
มังกร
一瞬の隙も見せはしない。
ยักษ์ เจอปืนใหญ่ราชามังกรหน่อย
完璧な勝利を奪ってみせる。
เอาละคิงคอบบ้า ไม่เจอคิงคอบบ้าไปตาย คาตาคุริจัดการเรียบร้อยแล้ว น้องถามว่าทำไมอ่อนนะเพราะ คาตาคุริไม่ใช่บอสแมปนี้นะ เป็นตัวกีกี้นะ แข็งแกร่งกว่าตอนนั้นอีก
君に人気を譲ってやったんだ。
ผมยอมรับความเนี้ย ให้เธอแล้วนะขอบคุณด้วยแต่ก็ขอบคุณที่ช่วย
感謝しろよ。
อ๋อบวกคาวิดิโย ขอโทษที่สร้างปัญหาให้ รุ่นพี่ครับแต่ผมจะเก่งให้มากกว่านี้ <laughs> ไอ้หนอนไก่ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้บิ๊กมัมเนี่ย เดี๋ยวเราไปหวดบิ๊กมัมกัน ไปทางไหนวะเนี่ย
カイドウの野郎、
ไขโดยกให้ไม่ได้แต่ก่อนอื่นเลยแกหมวกฟาง
許さん。だがまずはてめえだ、麦わら。
หมวกฟางทำอะไรให้แก
グマム、
นี่มันบิ๊กมัมหลบไปตอนนี้ไม่มีธุระกับแก
今お前に用はねえ。
อัดบิ๊กมัมให้กระเด็น โอเคนะ
無事で何よりだ。
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ลูกน้องมันก่อนแล้วกัน ลูกน้องมันเยอะเหลือเกินนะบิ๊กมัม ระหว่างทางขอแวะหน่อย เดี๋ยวมันจะจบไวอะเดี๋ยวคลิปมันจะจบไวก็แวะหน่อยนะ
どうや
เคลียร์ไป
キャンディーマンになりたい。
โอเค ต่อยไปฮะ ไม่แน่เอเลเพนกัน ขวานสายฟ้า
目の前の敵を切る。
นี่เคลียร์นะ นี่ ฟันประตูที่อยู่ตรงหน้า พวกเราตอนนี้
意見が合うとは珍しいな、アホ剣士。
มีแค่นั้นแหละ นานทีก็เห็น ตรงกันนะเจ้านักดาบโง่
それじゃ、目の前の敵を蹴るとするか。
งั้นไปจัดการศัตรูกันเถอะ นี่ซันจิบอก ลูฟี่จัดการไป 1,000 คน
ユースタスや、なぜお前がワノ国にいる？
เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะนี่ไงผู้นำมันเดี๋ยวเรายึดพื้นที่นี้ด้วย
お前に話す筋合いはねえ。
โอเค เกียร์3ลูกโป่งมนุษย์ยักษ์ <laughs> นี่ เคลียร์ไปหายหมดครับ โอเคเดี๋ยวเรามันมี quest รองตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าสู้ใคร quest รอง อ้าวสเปโร่ ไม่ได้อยู่กับแม่มึงเหรอ <laughs> เกียร์ซีเบลแมน เจอเบลแมนหน่อยสเปโร่
目障りなやつだ。
ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะสเปโร่
やる。
เจอ combo หน่อยนี่คิงคองยักษ์ นี่ต่อยไปอะ combo ระบั้ม ปืนใหญ่คิงคองยักษ์ โอเค ปืนใหญ่คิงคองยักษ์ บาซูก้า ตายไป โอเคแล้วก็ไปจัดการตัวแม่นะ บินไปเลยละกันตึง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 เฮลิคอปเตอร์ <laughs> เฮลูฟี่มันบินอย่างเร็ว
感謝する。
นี่บินบินตึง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  นี่เจอแวะระหว่างทางนะถ้าเจอตัวหัวหน้ามันเราก็ฆ่าไปด้วย โอเค ลูฟี่ ตึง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 โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ แก๊สหมดนะ เก็บเกมใหม่ นี่นะต้ม หัวหน้าสมุไร เอเลเพนกันขวานสายฟ้า บิ๊กมัมโผล่มาแล้วอยู่ตรงไหนวะบิ๊กมัม อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อนแล้ว นี่เอเลเพนกันต่อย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  นี่บาซูก้า อยู่ไหนบิ๊กมัมโผล่มา อยู่ไหนวะ ทางนี้เหรออ้าวไม่ใช่ข้างหลัง โอ้พี่ก็หลงไปไหน เฮ้ยอยู่นี่บิ๊กมัม
お前はカイドウの後だって言った
โอเค เกียร์3ลูกโป่งยักษ์ยางยืด นี่พุ่งชนไป นี่แล้วเปิดเกตนะต่อยก่อนบิ๊กมัม ไม่เท่าไหร่หรอกบาทายักษ์ นี่นะต่อย นี่พุ่งเรดฮอกไป โอเค มา เกียร์สะไอซี เบามัน ใช้เบาแมนต่อยบิ๊กมัมนะ2,000 ตัวละ โหบิ๊กมัมก็อึดใช้ย่อยเนี่ย แต่ก็ไม่เท่าไรหรอกปืนใหญ่ราชาคิงคองยักษ์ บาซูก้า ต่อยไปฮะใช้ท่านี้ต่อยไป เชียร์ ลูกน้องก็เยอะเหลือเกินนะ ลูกน้องมันเยอะดีนะเราจะได้เก็บเกียรติถ้าไม่ตายได้ โอ้ยบิ๊กมัมก็แปลงร่างเหมือนกัน กลายเป็นร่างจักรพรรดิแล้วบิ๊กมัมร่างนี้โหดมาก คือรวมพลังนะ ไฟแล้วก็ซุดนะเข้าด้วยกัน ดูเดี๋ยวขี่เมฆ <laughs> ถือว่าโหดในร่างนี้บิ๊กมัม แต่ก็ไม่เท่าไรเดี้ยงสักที นี่ อย่ามาถูกกันนะ
の仲間をなめんなよ、ビッグマム。
พรรคพวกของฉันน่ะ บิ๊กมัม
その程度で
อย่าคิดแค่นี้นะจะเอาชนะฉันได้
俺に勝てると思うな。
ขอนยักษ์ คมดาบแห่งการทำลายล้าง นี่มันปานดาบจะชัด บิ๊กมัมแกก็ใช้ปานดาบได้เหรอ โซโลรับนะ
バラバラに挑んでも埒が明かねえ。
แยกกันสู้ก็ ไม่ได้หรอก
ビッグマムに一泡吹かせるには
วิธีจัดการบิ๊กมัมได้อะ
ルフィ、
ลูฟี่เขาไปลุยพร้อมกันเลย
一斉に仕掛けるぞ。
นี่ หมาหมู่นะหมาหมู่
どこへ行きやがっ
มันหายไปไหนนะ
ああ。
ฮะ
手
บุกมานะ
やはず
ถ้าฟันปลายดาบวิญญาณ เจ็บเจ็บ
我
เป้าหมายของพวกเราคือซุด
さあ、
เอาละได้เวลาทานอาหารแล้วจ้าซุดจ๋าเอาไปกิน นี่
おでんしな
ปล่อยกระแสไฟ บิ๊กมัมเจอซุด เจอพลังซุดไปนะ ล่วงแล้วจบ นี่โรบิน <laughs> มาแล้วชอปเปอร์กับแฟรงกี้โชกุนซูเปอร์ รับได้นะ
お前
พวกแก
今だ、
ตอนนี้แหละ
行くぞお前ら。
เราลุยเลย สามประสาน หมัดยางยืดเดวิลจัม
一大
มหา 3,000 เจ้าหมวกฟาง คอสไตมหา 1,000 โล พญาราชสี บาซูก้า เจอสามภาษานะ เดวิลจัมนะ มหา 3,000 โลไว้ เดี้ยง กรีดนะตกหน้าผาไปเลยบิ๊กมัม นี่ โดนเท่านี้ไม่แพ้นะบิ๊กมัมฟื้นใหม่
やったか。
สำเร็จไหมนะ
いや、
ไม่
確かな手応えはねえな。
นี่
あの方はまた復活してくるはずです。
เราคงฟื้นตัวอีกแน่ครับรีบไป
今のうちに先を急ぎましょう。
ที่ยังมีโอกาสเถอะครับ ไปกัน โอเคนะจบเรียบร้อยนะบิ๊กมัมอ้าวยังไม่หมดสภาพเจ้าพวกนั้นยกโทษให้ไม่ได้
許さねえ。
มันไปไหนของมันเจ้าหมวกฟาง
どこ行きやがった。
นี่
麦わら。
บิ๊กมัมไม่ไหวแล้วฮ่าฮ่าฮ่าสารูปดูไม่ได้นะบิ๊กมัมนี่ชีตมาละ
ざまあねえな、ビッグマム。
จะมาเล่นชีเผลองั้นเหรอจะชีตแกคือหนวดดำงั้นเหรอ
黒ひげか。
สี่จักรพรรดิมาเชลดิชิส
麦わらに手ひどくやられたか。
หมวกฟางเล่นงานหนักสิท่า
おめえのイカれっぷりも
นี
どうやらここまでみてえだな。
่ ของแกคงได้เท่านี้สินะ
さすがに耳を疑う。
ฉันไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยตอนที่รู้ว่าแกกับไคโดจะสู้กันเนี่ย
あんたとカイドウがぶつかるって知った時はよ。
あんたら麦わらをめぐり、
หากแกไปป้วนเปี้ยนรอบหมวกฟางก็ทำให้การ <laughs> กำลังลบลดลงไปทั้งคู่
お互いの戦力を消耗する。俺にとっちゃあんたらを潰す絶好の機会ってわけだ。
สำหรับฉันแล้วถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะยี่พวกแก เฮ้อ
麦わらの連中は予想以上にやってくれたぜ。
หมวกฟางทำได้ดีกว่าที่คิดเกินคาดที่เยอะเลยเนี่ย
大した苦労もなく四皇の首を取れる。
การที่ฉันสามารถเด็ดหัวสีจักรพรรดิได้ถึง2คนโดยไม่ต้องออกแรงเลย
ありようだ。あんたもカイドウもここで消えてもらう。
ทั้ง เนี่ยไคโดนะ
老いたあんたらの時代は
ต้องมาตายที่นี่ ยุคสมัยของคนแก่อย่างพวกแกมันจบสิ้นแล้วเว้ย
もう終わったんだよ。
ふざけるんじゃねえ。
อย่ามาถูกกันนะคิดว่าฉันจะแพ้เด็กเมื่อวานซืนอย่างแกเหรอ
俺がてめえみたいな若造に
สุดมานี่
負けると思うのか。
นี่ มาแล้วไคโดตุ้ม
カイドウ。
ไคโดเหรอ
黒ひげ。
หนวดดำบังอาจไม่ใช่วิธีปัญญาอ่อนอย่างนั้นนะ
くだらねえ手を使いや。
ไม่ว่าหน้าไหนก็ขยี้
どいつもこいつも骨がねえ。
ก็ขี้ขลาดกันหมดเลย ลูกน้องไคโดนะเอ้ลูกน้องทีนะส่งมาลอบสังหารไคโดตอนหลับ
ティーチ船長、すまねえ。
กัปตันขอโทษด้วยการลอบโจมตีพลาดไป
闇落ちは失敗だ。そこのババアがどうなろうと知ったこっちゃね
ยายแกนั่น ยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอกแต่ถ้าแกยังมาอาละวาดเกาะฉันอีกแล้วก็
え。だが、これ以上俺の島で暴れようってんなら、生かしちゃおけねえな。
เห็นที่คงปล่อยไว้ไม่ได้ละ พวกเราถอยได้เลยกีกี้ ฮ่าฮ่าฮ่ามาพร้อมกันสองคนอย่างนี้ก็เสียเปรียบสินะ พวกแกทั้งหลาย
二人揃っちまうとはさすがに分が悪い。群がるぞ
ถอยทับ ถอยแล้ว
野郎ども。
จอมโจรผ้าเหลืองอะถอย บิ๊กมัมก็ไม่ไหวอะบิ๊กมัมก็ต้องถอยเหมือนกัน มาสิ ไม่คาตาคุริมาช่วยแล้ว มามะหนีกันเถอะ หนีดึงไปอะบูเล่ดึงละ หนีอะ เข้ากระจกป้าย พลังของบูเล่นี่ถือว่าโกงนะ หนีเข้ากระจกแล้วไปโผล่ที่ไหนก็ได้นะที่มีกระจก
死に損なったな、リンリン。まあいい。
มีเล่เวอร์
これで邪魔者は残らず消え。
เอาเถอะทีนี้ตัวกวนทั้งหลายก็หายไปหมดแล้ว
おろろろろ。
โอ้ รอก่อนเถอะเจ้าหมวกฟาง
待っていろ。
และแกต้องเสียใจที่ทำให้ฉันโกรธขึ้นมา
麦わらの小僧。この俺を怒らせたことを後悔させてやる。
ไคโดจริงแล้ว มาลุยกันต่อนะโอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะเพราะว่านี่เล่นมาก็ นานแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะโอเคตัดไว้เท่านี้แล้วกันไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ See you next game ครับผม yeah คลิปหน้าฮะ part ต่อไป
君の虜になってしまえばきっとこの夏は実するのもと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の。